มื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งอยู่บริษัทเขารับสอบพนักงานขับรถนะครับ แดดฮ้อนนะครับ อันนี้สิเป็นการถอยแท่งซ้ายครับ เนี่ยนะทุกคน บางคนก็อาจจะดูเพื่อเป็นไอ้แนวทางนะครับ ถอยแท่งซ้ายนะครับ เกียร์เดียวนะครับ บ่มีการโยกนะครับ อาจารย์เพิ่นเข้มงวด เนี่ยครับ ถอยแท่งซ้ายนะครับ เบิ่งนะทุกคน สิเข้าบ่ สิเข้าบ่นะครับ ทุกคน ลุ้นกัน บ่น่าเข้านะครับ บ่ผ่านครับ เหยียบกรวยแล้วครับ เห็นบ่ทุกคน การถอยแท่งซ้ายนี่มันต้องคอยแบบจังใดล่ะ มันอยู่กับประสบการณ์แต่ละคนเนาะ อันนี้ก็ถือว่าบ่ผ่านนะครับ ไอ้คนสอบก็หลายอยู่นะครับ มื้อเนี่ยหลายคนอยู่ แดดฮ้อน บ่ผ่านครับ คนแรกบ่ผ่าน เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งคนที่สองนะครับ ทุกคน